สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะไปอุ้มผางนะครับน่าจะเป็น EP ที่ 4 นะครับ EP ที่ 4 นะครับ วันนี้ระหว่างทางนะทุกคน ผมก็จะพาทุกคนไปดูไผ่ตง นะครับ มีไผ่ตงอยู่หลายกอนะครับ ระหว่างทางขึ้นไปอุ้มผางนะฮะตอนนี้ผมอยู่ระหว่าง พบพระนะครับผม นี่นะครับดูเลยฮะ นี่นะครับทุกคน ไผ่ตงนะ ไผ่ตงอยู่ตัวนี้มีอยู่ประมาณ1 2 3 4 กอนะครับทุกคน 4 กอนะ แล้ว น่าทึ่งคือตรงนี้มันมีไผ่ยักษ์ด้วย นะครับ มีไผ่ยักษ์อยู่ประมาณ 3 กอ นะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับผมมีไผ่ยักษ์นะครับ นี่ครับดู พอมันขึ้นแบบ มันขึ้นเยอะขึ้นแบบติดกันเยอะมากทุกคน คือแบบว่าเขาไม่ได้ตัดนะ เนี่ยทุกคนดูครับ นี่ <coughs> เนี่ยผมชอบมากเลยนะ ผมเป็นคนที่ชอบไม้ไผ่มากๆนะครับ ไปเจอตรงไหนก็อยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับผม ถือแบบว่า คือมันทำอะไรได้เยอะครับ เราก็รู้ๆกันอยู่เนาะ ไผ่ตัวนี้ก็น่าสนใจไผ่ยักษ์เนี่ย ตัวนี้เราก็สับฟากได้นะครับ ซึ่งไอ้ลำไอ้เนี่ยกอเนี่ยมันยังไม่ใหญ่มากครับ เต็มที่ประมาณสัก5 นิ้วนะครับ 5 นิ้วแล้วก็มีลำนี้นะ มีลำนี้เดี๋ยวดู มีลำนี้นะฮะนี่ลำนี้ใหญ่สุด มาสัก5 นิ้วกว่าๆได้นะครับ นี่มีไผ่อย่างอื่นด้วยนะครับ มีไผ่อย่างอื่นด้วยดูสิ มีลักษณะคล้ายๆกับไผ่เขียว หรือไผ่ซาง นะครับซางป่าอะไรเงี้ย ลักษณะมันใช่เลยนะทุกคน ดู นี่ครับต้นนี้ไม่ใช่กิมซุงนะ แต่ก็มีความคล้ายคลึงกันเยอะอยู่ นะครับ อันนี้มี2ต้นนะ ไผ่ยักษ์ตรงนี้นะ นี่เป็นไผ่ตง <coughs> ไผ่ตงนี้ก็เป็นไผ่ที่ ใช้เยอะนะครับ คนไม่ค่อยปลูกกันนะทุกคน ก็ปลูกอยู่บ้างนะ แต่ว่ามันไม่รู้ว่าอยู่สวนที่ใหญ่ๆเนี่ย ทางเหนือก็ยังพอมี นะครับ แต่ถ้าคนที่ปลูกแบบจริงจังนี่ตอนนี้ก็น่าจะมีเริ่มบ้าง แต่ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อมูลนะครับ ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์มันได้นะครับ คอมเมนต์เลยว่าสวนไผ่ตงอยู่ตรงไหน นะครับ เพื่อที่จะแบบเป็นการช่องทางการตลาดให้กับ เกษตรกรที่ปลูกพวกไผ่ตงนะฮะเยอะๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างจะขาด แคลนนะครับผม ทุกคนดู นี่ก็ไผ่ยักษ์นะ นี่ ลำ เขาไม่ได้ตัดเลยนะครับ ดูแบบว่า คือแห้งไปเลยในกอก็มีข้างในเห็นไหม เนี่ยข้างในแห้งนะฮะ แล้วก็นี่เขาน่าจะมาหาหนอน รถด่วนนะครับ พบพระเนี่ยถือว่าเป็นที่ที่มีไผ่เยอะอยู่ พอสมควรนะครับโดยเฉพาะไผ่ตงหวานสีประจีนอะไรพวกนี้เขาก็ มีการปลูกเยอะเพื่อขายหน่อนะครับ แต่ลำเนี่ยก็อาจจะมีคนตัดขายบ้างนะ นี่เป็นอย่างนี้เขาหาหน่อไม้นะทุกคนดูดิ เนี่ย ไม่ใช่หาหน่อไม้เขาหาหนอน รถด่วนนะครับ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ แต่คิดว่าได้นะครับ ดูเจาะ แล้วเวลาไม้ไผ่เวลามันเสียดสีกันแล้วมีลมมันจะมีเสียงดัง ครับ แต่ลมมาเบานะ ทีนี้ผมจะขึ้นไปอุ้มผางนะครับ แต่ทีนี้ระหว่างทางก็เจอ ไผ่ตงแล้วก็ไผ่ยักษ์นะครับ แต่ว่า เหมือนพายุเข้านะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่านะ แต่ดูอันนี้ดูให้ดูนี้ นะครับทุกคน ไผ่ตงนะ นี่ดูสิ เนี่ย คือ บางพื้นที่เขาไม่รู้เขาจะไปทำอะไร นะครับ เขาก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยจนมันแห้งแล้วเนี่ยครับ เนี่ยแห้งคาต้นแล้วนะครับ ลำนี้ก็แก่จนไม่รู้จะแก่ยังไงแล้วนะ เนี่ยแก่มากๆนะครับลำเนี้ย เนี่ยครับ คือมันใช้งานได้หมดเลยนะ แต่ว่าลำไม่ค่อยตรงมากนะครับกอตรงนี้ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ค่อยได้สางกอเท่าไหร่ นะครับ นี่ฮะดู สุดยอดมากนะ ก็นะครับ ฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่ติดตาม ผมนะครับในช่อง WICHAI NIYOM นะฮะ ถ้าใคร ผมว่าไผ่ตงเนี่ยเป็นตัวที่ สุดยอดอีกหนึ่งตัวนะครับ ควรที่จะปลูกติดสวนไว้นะครับ ถ้ามีเยอะๆเนี่ยเราสามารถขายได้ ซึ่ง มันสามารถสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรได้นะครับ 1ลำเนี่ยก็ เราขายเต็มที่ไม่เกิน100นะครับ ถ้าเกิดคือเราต้องมีเยอะๆนะ มีเป็นขายทีเป็น 200-300 ลำอะ ผมว่าอยู่ได้นะครับเนาะประมาณสัก 70-80 เพราะว่าเผื่อคนที่เขาไปทำตลาดต่อ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีตลาดของเราเองก็ไม่เป็นไร เราจะขายเท่าไหร่ก็ได้ แต่ก็ต้องดูด้วยว่ามันเหมาะสมขนาดไหนนะครับ นี่แต่ลำนี้สวยนะทุกคน นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะไผ่ตงไผ่ยักษ์ระหว่างทางพบพระไปอุ้มผางนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม